สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว คลิปนี้นะคะพีคก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เฌอค่ะทุกคน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวโดยเฉพาะนะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่กำลังเป็นสิวแล้วก็ต้องการที่อยากจะหาผลิตภัณฑ์ช่วยในเรื่องของการรักษาสิวนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ชื่อว่า Anti Acne Facial Foam นะคะ เป็นโฟมเนื้อนุ่มค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะให้ดูเนื้อก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะน้องเขาก็จะมาเป็นเนื้อโฟมแบบนี้เลยนะคะอยากจะบอกว่านุ่มมากๆ เพราะว่าพีคได้ทำการใช้น้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ทำการทดสอบน้องไปแล้ว 7 วัน เดี๋ยวเราจะไปพูดสรุปกันนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมของตัวนี้กันก่อนค่ะ มาดูคำเคลมของน้องตัวนี้กันนะคะ น้องตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นโฟมที่ทำความสะอาดอย่างล้ำลึกค่ะ ฆ่าเชื้อสิวได้นะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของสิวค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสารสกัดของเขากันบ้างนะคะ บอกเลยค่ะว่าปังไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยจ้ะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ เขาบอกว่ามีสารสกัดจากเปลือกมังคุดค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวค่ะทุกคน ตัวที่2นะคะก็คือกลีเซอรีนค่ะ ช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะ ตัวที่3นะคะก็คือ allantoin ค่ะทุกคน ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองให้กับผิวค่ะ ตัวที่4นะคะก็คือ cocamidopropyl betaine นะคะ สารทำความสะอาดที่อ่อนโยนจากธรรมชาติค่ะทุกคน โอ้โห และยังไม่หมดนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ 1,2 hexanedione นะคะทุกคน ช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำให้กับผิวค่ะ ตัวนี้นะคะหลักๆเลยนะคะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวค่ะทุกคนสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่แบบว่ามีผิวหน้าแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ มาต่อที่ตัวที่2นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ชื่อว่า Acne Oil Control Serum T-Zone Oil Free ค่ะทุกคน เป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการลดสิวแล้วก็ลดรอยสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใครที่มีผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาผ่านการรับรองจากสถาบันแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะเขายังได้รับรางวัลการันตีด้วยค่ะทุกคน เป็นเซรั่มลดสิวที่ดีที่สุดแห่งปีนะคะ จากนิตยสารสุดสัปดาห์ค่ะ Beauty Award 2021 Best of Acne Serum ค่ะทุกคน โอ้โห มีรางวัลการันตีขนาดนี้ จะไม่ดีได้ยังไงถูกปะเดี๋ยวเรามาดูสารสกัดของน้องตัวนี้กันบ้างนะคะ บอกเลยนะคะว่าอัดแน่นมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ Hyaluronic Acid นะคะ ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวอิ่มฟูนุ่มชุ่มชื่นค่ะ มาต่อกันที่ตัวที่2นะคะ ก็คือ allantoin ค่ะ ก็คือสารที่ช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองผิวนะคะ ตัวที่3นะคะก็คือสารสกัดจากชะเอมเทศค่ะทุกคน ช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ตัวที่4นะคะก็คือสารสกัดจากใบชุมเห็ดเทศค่ะทุกคน ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิวค่ะ ตัวที่5นะคะก็คือสารสกัดจากเปลือกมังคุดค่ะทุกคน ซึ่งพีก็ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเขาช่วยในเรื่องของการต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะที่ทำให้เกิดสิวค่ะและตัวสุดท้ายค่ะทุกคนก็คือตัวที่6นะคะก็คือสารสกัดจากใบพญายอค่ะทุกคนช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบให้กับผิวค่ะทุกคนบอกเลยนะคะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยคือเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นสารสกัดที่ดีมากๆแล้วก็ดีต่อผิวมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มของน้องตัวนี้กันนะคะเนื้อเซรั่มของน้องตัวนี้นะคะเขาก็มาในรูปแบบใสนะคะแล้วก็เหลวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะทุกคนใครที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะนะคะแนะนำเซรั่มตัวนี้ค่ะใช้ดีมากๆค่ะเพราะพี่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะหน้าเลยนะคะตัวนี้นะคะซึมเข้าสู่ผิวเราได้เร็วมากๆค่ะทุกคน เราไปดูคำเคลมของ2ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยค่ะหลังจากที่พีคได้ใช้น้องนะคะไปเป็นระยะเวลา7วันค่ะทุกคนเดี๋ยวพีคจะให้ดูภาพวันแรกนะคะทุกคนทุกคนก็จะเห็นเลยนะคะว่าพีคเนี่ยมีสิวขึ้นมาตรงแก้ม1เม็ดเท่านั้นนะคะตอนนั้นก็คือไม่มีสิวอะไรเลยนะคะนอกจากสิวตรงแก้มค่ะทุกคน แล้วพีคก็ได้ทำการทดสอบน้องไปในตัวนะคะปรากฏว่านี่ค่ะภาพวันที่7ค่ะทุกคน คืออยากจะบอกว่ารอยสิวนะคะหรือว่าสิวเนี่ยก็คือหายไปเลยค่ะทุกคนเหลือไว้แค่รอยนิดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนที่ชอบเลยนะคะหลังจากที่ได้ทดลองใช้ก็คือว่า3วันแรกคือสิวแห้งไวมากค่ะทุกคนแล้ววันที่4วันที่5ก็คือหัวสิวหลุดแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะพอเข้าวันที่6ที่7อะไรอย่างงี้นะคะก็คือแบบว่าเหลือรอยสิวแค่นี้เลยทุกคนแทบจะไม่เห็นเลยใช่ปะคือเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะทุกคนใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการลดสิวนะคะพี่ขอแนะนำ2ตัวนี้เลยค่ะเป็นเซตที่ดี มากๆค่ะทุกคนอีกอย่างนะคะทุกคนพี่อยากจะบอกว่าพีคเนี่ยมีสิวขึ้นที่คางตรงนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมแต่จะขึ้นภาพวันแรกให้ดูกันค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าสิวเนี่ยใหญ่มากใหญ่มากใหญ่แบบว่าเธอกดอะไรฉันก่อนเธอถึงได้ขึ้นขนาดนี้และที่สำคัญนะคะเป็นสิวอักเสบที่เจ็บมากเจ็บมากๆซึ่งสิวแบบนี้นะคะสำหรับพีคนะคะถ้าไม่มีตัวช่วยใดๆเลยนะคะก็คือจะใช้เวลาประมาณ7วันค่ะที่หัวสิวจะโผล่นะแต่ปรากฏว่าพีใช้น้องตัวนี้ไปค่ะทุกคนก็คือโบกเช้าโบกเย็นโบกก่อนนอนนะคะปรากฏว่า3วันค่ะทุกคนนี่ค่ะหัวสิวเริ่มโผล่แล้วจ้ะแม่คือเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าการที่หัวสิวโผล่มันก็จะเท่ากับว่าเราจะหายไวขึ้นค่ะทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีมากนะคะต่อจากนี้นะคะพี่ก็ต้องดูแลรักษาสิวต่อไปค่ะทุกคนเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงหาย ก็เลยอยากมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนได้เอาไปใช้กันนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสิวแบบพีนะคะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะและที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวพีจะขึ้นช่องทางการติดตามแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อให้นะคะที่สำคัญนะคะพี่อยากจะบอกว่าทางเพจ Facebook ของเขานะคะมีโปรโมชั่นแบบคุ้มมากแม่ใครที่ชอบแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะต้องไปติดตามที่เพจ Facebook ของเขาได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะก็คือรีวิวกันมาแบบจุกๆไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย